สวัสดีค่ะ พบกับ channel TistIsara channel ที่จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตอิสระผ่าน activity ต่างๆ และวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงปีใหม่แผนก
Hi, hi.
Hi, hi.
How are you today?
Good.
I like your outfit today. เรียกเลยหนึ่งคนแสน
Thank you. อยู่ที่โบราณบันเทิงนะคะ เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆ ในธีมฮอลลีวูด
Sorry ass DJ.
You can get some.
เล่นเล่นเล่นเร็ว
ชื่ออะไรคะ น้องเฟียส แรงบันดาลใจใส่ชุดนี้อะไรคะ แรงบันดาลใจใส่ชุดนี้
เป็นนางงาม
เอออยากเป็นนางงามโอเคค่ะเดินหมุนอีกรอบหนึ่ง เดินสวยๆช้าๆ ช้าๆเอากลับมาอีกรอบ
สวัสดีค่ะ น้องเจค่ะ
ชุดนี้เรียกว่าอะไรคะ
ชุดนี้ นะคะวิกตอเรียค่ะ
โอ้นะคะวิกตอเรีย
สวัสดีค่ะ ชื่อจูเจ
อะไรคะ1,500เต้น2,000ค่ะรางวัล1,500เต้น2,000
เรียกว่าเป็นนางฟ้าชุดขาวหัวโพกอยากเป็นสบายบ้าง
รถฟักทองไปไหนเนี่ย อีกรอบอีกรอบนึงค่ะเจ้าหญิงเบลนะคะ วอลดิสนีย์ส่งเข้าประกวดค่ะ อีกท่านหนึ่งแค่ไม่ถึง ปีนหน่อยปีนหน่อยนะปีน
สวัสดีค่ะ ชื่อ ครีมนะคะ มาในธีมคลีโอพัตรามาทำไม
โยนตาหุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน อ่ะหมุนอีกรอบนึงค่ะหมุนอีกรอบ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าน้องซาร่าค่ะ วันนี้มาในธีมลูกสาวท่านนายพล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชื่อมันแก้วแม่เลี้ยงไปเลี้ยงวัวค่ะ
เอาเต้นเต้นเต้นสักนิดนึงค่ะเต้นสักนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงนะคะ วันนี้มาในธีม Lady Gaga
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแคทค่ะ มาในคอนเซ็ปต์สวยแบบธรรมะค่ะ เออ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  เดินตามมาเลยค่ะ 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 แล้วก็ไปอยู่หมดอยู่มุมนู้นเนาะ พี่เฉียบพี่เฉียบมาขึ้น มาถ่ายรูป รอให้คณะกรรมการเขาลงคะแนนให้เสร็จก่อน อ่ะสวยๆค่ะให้เขาถ่ายรูปให้นะคะผู้เข้าประกวดขยับมาหน่อยค่ะ พี่หน่อยพี่หน่อยขยับมานี้หน่อย เอียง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  ถ่ายไว้ตอนนี้ ขอคะแนนกรรมการดีๆที่สวยๆ เจนนี่ค่ะ ของ น้องเฟียสค่ะ ที่สาม น้องดรีมค่ะ แบบ จัดเต็มมานะคะ รางวัลพิเศษ ได้แก่ แต่เน่ อาจจะคนที่สายแล้วค่ะน้องเดฟค่ะ ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเดี๋ยวนี้ ดูทำปากดูทำปากวันแบบตั้งใจแต่งแบบสุดๆเลยนะเนี่ย
อุ้ย น่าจะเลือกยากอยู่นะ
เลือกยากเนาะครีมค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเอาพี่ยาเปิดเพลงเปิดเพลง
ตอนนี้ก็ถึงเวลาการประกวดนะคะ ถึง top 3 แล้ว
คนนี้ออกมาก่อนคนนี้ออกมาก่อน ชะนีค่ะ จูเจนค่ะ เออเอามงใส่เอามงใส่ ย่อค่ะย่อนางงามย่อนางงาม
ถึงไหมคะถึงไหม
โอ้โหควบสองตำแหน่ง สุดยอด สุดยอด ความคาดหมายมาก อันนี้เด็กอะไรนะคะ เด็กเลี้ยงอะไรคะ เนี่ยเลี้ยง ปลาไม่ได้เหลือแล้วนะปลา
ตอนนี้ก็อยู่ในงานปาร์ตี้นะคะ
เพลงอย่างน้อย
นี่คือ คนที่ได้ทั้งรางวัลที่ ได้ที่เท่าไหร่บ้างนะ ได้ที่เท่าไหร่ได้รางวัลอะไรบ้างคุ้มไหมคะ
วันนี้ได้รางวัลที่3แล้วก็ได้รางวัลขวัญใจด้วย
ขวัญใจด้วยขวัญใจด้วยค่ะ อ่ะ สวยมากค่ะ สวยทุกงาน สวยไม่ไหว
ปาร์ตี้ก็คือจบแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับ TistIsara ตอนนี้ปาร์ตี้จบแล้วค่ะ สวยไม่ไหว ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย